สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีด้านข้างด้วยนะครับ ซ้ายและขวานะฮะ
สวัสดีนะครับทั่วทุกสารทิศ
ด้านหลังสวัสดีครับ ข้างหน้าสวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว้าว คนเยอะมาก ๆ เลยครับ ไหนมีใครมารอดู PROXIE ไหมครับ สวัสดีครับ หลาย ๆ คนอาจจะเคยเจอเราแล้ว แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกของพวกเราที่บุรีรัมย์เพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
ไหนใครเจอเราเป็นครั้งแรกบ้างไหมครับ
โอ้
หลายท่านเลย
ดีใจที่ได้เจอนะครับทุกคนวันนี้อากาศเย็นสดชื่นมาก ปกติพวกเราคือเต้นสองเพลงคือเหงื่อจะอ๋อ
ออกแล้วออกแล้วยัง
ก็ยังมีออกแล้วยังมีอยู่บ้างนะครับ
แต่ว่าถือว่าอากาศดีมาก เพราะฉะนั้นเราขออนุญาต อะไรฮะ แนะนำตัว มีคนบอกพี่การหล่อมากครับ
ครับ
เออ
ขอบคุณครับ จริงๆหล่อทั้งหกคนนะครับหล่อคนละแบบฮะ
หล่อคนละแบบชีวิตก็คนละแบบมา
มาครับ
แนะนำตัวกันดีกว่าครับ
ได้เลยครับ เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
PROXIE ครับ สวัสดีชาวบุรีรัมย์ทุกท่านนะฮะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะใครชื่ออะไรยังไงกันบ้างนะ
อีกแล้ว
แกเหรอ
ก็ได้
อ่ะ
โชกุนก่อนเลยแล้วกัน
สวัสดีครับ โชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับ คิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับ การ PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ เย้
เย้เยี่ยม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 
เรียกว่ามันมากๆ นานๆทีเราจะได้แบบโดดขึ้นเวทีมาอย่างม่วนจอยแบบเมื่อกี้นะ
ถูกต้องครับแล้วก็เรียกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของพวกเรา
ถูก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 
PROXIE รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ซึ่งกิจกรรมก็วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับผมที่เป็นการแบบจัดงานสนุกๆแบบนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเมื่อเช้าเนี่ยพวกเรา PROXIE ทั้งหกคนนะครับ ระหว่างที่เรา sound check เนี่ย เราได้ยิน
บุรีรัมย์ต้อนรับเราเป็นอย่างดีพี่กัน
จริง
ด้วยอะไร
ด้วยบทเพลงเพลงหนึ่งผมได้ยินแบบตอนตอนนี้มันเข้ามาในหูผมมาก
บทเพลงเรียกว่าติดหู
บทเพลงนี้ เดี๋ยวพวกเราขออนุญาตร้องให้ฟังสักรอบได้ไหมฮะ
ร้องร้องให้ฟังหน่อยบทเพลงนี้คือยังไงนะครับ
ชุบ
มา
เอาเอาเลยไหมฮะ
มา ลองดูนะ
มา
หนึ่งสอง
ลอง
นี่คือบุรีรัมย์ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจขอ
นี่คือบุรีรัมย์ เอา เอาใหม่
ขออีกรอบ
ขอขอ
ขอขออีกขออีกครับ
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ขอโอกาสครับขอโอกาสครับอย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งฮะขอ reset ฮะ
ขอถอด
reset
ขอถอดหูให้เดี๋ยวมันไม่มีสมาธิจะได้เห็นทุกคนด้วย
อ่า
จริงฮะโอเคครับ
มาครับ one two
one two นี่คือบุรีรัมย์
นี่คือบุรีรัมย์ ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจนี่คือบุรีรัมย์ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟ
นี่คือบุรีรัมย์
นี่คือบุรีรัมย์ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ยินดี
ยินดี ยินดี ขอขออีกทีครับแป๊บนึงนะฮะ อ๋อยินดีให้ยินดี
ยินดีให้คุณได้มาเยื
คุณได้มาเยือน
อ๋อ
อน
ถูกไหมฮะ
พวกผมก็อาศัยความจำเมื่อตอนเช้านะฮะฝึกฝนมา
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ได้ไหมแบบโฟล์โฟ
ไม่ต้องพูดเราอะเสียงเบาสุดเลย
ผมเป็นสายไฮป์
อ๋อไฮไฮ ใช่ครับ
โดดสูงสูง
วันนี้ได้โดดแน่ๆครับ เพราะว่าพวกเรา PROXIE เตรียมเพลงมาเยอะมากๆนะครับ
บอกว่าจะได้ฟัง ฟังอ้าว
จะได้ฟังที่ทุกทุกเพลงที่ทุกคนอยากฟังแน่นอนครับผม
ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้เนี่ยขออนุญาตบอกแฮชแท็กของพวกเรา PROXIE ก่อนนะครับ ก็คือแฮชแท็ก PROXIE เยือนถิ่นบุรีรัมย์ครับ ใช่ไหม
จริงครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับติดแฮชแท็กกันนะฮะ
ใช่เนาะ ติดแฮชแท็กด้วยนะครับผมให้แบบว่าคนหลาย
เพื่อที่ว่า
ๆ ให้ลูกค้าหลาย ๆ ที่เห็นเรานะครับ
จริงนะเพื่อที่ว่าปีหน้านะฮะอาจจะกลับมาเยือนที่นี่ใหม่ก็ได้ฮะ
ใช่ครับ
ดีไหมครับ ดีไหมครับ
ดีไหมดีไหม
ถ้าดีขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ เอาอีกได้ไหม ดังกว่านี้ได้ไหม
ต้องมาทุกปีแล้ว PROXIE บุรีรัมย์เนี่ยเฮ
เอ้
ย
อ
เอาละเอาละ
เพราะฉะนั้นปั่นแฮชแท็กด้วยนะทุกคน
เยือน
แฮชแท็กเป็นไงบ้าง
ขอบคุณครับ
แฮชแท็ก PROXIE เยือนถิ่นบุรีรัมย์ครับ
อ่า
ภาษาไทยนะจ๊ะพ็อกสี
PROXIE ก็คือพอพานไม้โทออ่างกอไก่สอเสือสระอี
ไม่โท ออ่างกอไก่
PROXIE ครับ
โอเคซึ่งใกล้วันเทศกาลคริสต์มาสทั้งทีแล้วก่อนเรียกว่าเตรียมบทกวีมาให้ทุกคน
โอเค เฮ้อเจ้าบทเจ้ากรอน
เฮ้ย วันนี้มีบทกวีอีกแล้วเหรอยังไงครับคุณกรณ์
คริสต์มาสนี้อยากมีเธออยู่ข้างกาย
ตึงตึง
อ่ะ
อากาศหนาวทำหัวใจเราไหวหวั่น
ตึงตึง
ตึงตึง
คริสต์มาสนี้อยากเจอเธออยู่ทุกวัน
ตึงตึง
ตึงตึง
บุรีรัมย์ เมืองสวรรค์ เพราะมีนางฟ้าทุกคนเพลงต่อไปมีชื่อเพลงว่า Stop ครับผม
ใครร้องได้ช่วยกันฮะ
พอหนุ่มเชื่อมโยง
เพลงที่จบไปเมื่อกี้นะครับ มีชื่อเพลงว่า Stop แล้วก็ที่ไม่รักนั่นเองครับผม ก็ยังสามารถชม เอ็ม วี ได้ที่ YouTube ทุกแพลตฟอร์มเออ
Stop ไม่มี เอ็ม วี ค่ะ
เออ ไม่มี
อ๋อ
อ้าว พูดผิดไม่ได้เลย
ได้ใช่ไหมครับ โอเค โอเคก่อนแพ้รอบนี้
จริงๆแล้วนายก็แพ้ตลอดป่ะ
แพ้ใจอะเหรอ
เฮ้ย
อ่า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 
อ่าตำรวจมาตำรวจ
ตำรวจลงตำรวจลง ยังไงยังไงอะยังไงอะยังไงยังไง
อ่ะยังไงครับยังไงครับ เดือนธันวาคม
คือมา ผมมีใหม่แล้ว
อ่ะอันไหนอันไหนครับ
เขาดาวก็แค่เปลี่ยนปี แต่ว่าเธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนใจนะครับ ถึงผมจะไม่ใช่แรคคูนแต่ผมรักคุณนะครับ
เอาอีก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 
ถึงเดือนธันวาจะเป็นเดือนสุดท้ายของปี แต่เธอคนนี้คือคนสุดท้ายของใจนะครับ
หมดยังหมดยัง
เก็บไว้เล่นปีหน้าบ้าง
ปีหน้าก็อีกหนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์
อ๋อใช่ อีกนิดเดียวก็จะปีใหม่แล้วนะครับทุกคน
จริงฮะ
ไหนมีใครในนี้แบบมาดูคอนเสิร์ตคนเดียวไหมครับ
โห
จริงครับ
จริงอ่ะ
จริงเหรอครับ ปีใหม่
ไม่อยาก
ปีใหม่อยากมีแฟนไหมครับ
แล้วแฟนอยู่ไหนอะครับ
นี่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 
เอางี้คือวิกเตอร์อะมีคำแนะนำมาบอกคือวิกเตอร์เขาเป็นปรมาจารย์ด้านของการที่แบบเวลาคนที่ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
ควรจะต้องทำยังไงใช่ไหม
มา
ใช่
ใช่ใช่
ไหนลองแนะนำหน่อยว่าเวลาแบบเจอคนที่ชอบ
ก็ ถ้าใครแบบไม่กล้าเริ่มก่อนอะไรเงี้ยไม่กล้าเข้าไปเขาเข้าไปเริ่มก่อนอะไรเงี้ยก็สามารถเอ่มหมุนหมุนจีบ
หมุนยังไงหมุนยังไงครับหมุนยังไง
หมุนยังไงหมุนยังไง
ไม่เหมือนแบบอันนี้เอ้ยเราเลือกคุณนะ
ชี้เลยทักทายสวัสดีครับ
เฮ้ยเราเลือกคุณนะ
แบบเราชอบอะไรเงี้ย
เผื่อเผื่อเผื่อใครอาจจะงงนะครับวิกเตอร์เขาเป็นคนติสมากนะครับก็ใช้เวลาทำความเข้าใจนิดนึงแต่คือการหมุนเนี้ยมันสื่อถึงอะไรครับวิกเตอร์
มันสื่อถึงแบบเหมือนแบบการเอ่อนั่นแหละ break the ice
อ่าฮะ
อ่าการ break the ice ทำลายน้ำแข็ง
ทำลายน้ำแข็ง
อ๋อเหมือน
ทำให้แบบเราไม่เก่งอะไรเงี้ย
ละลายพฤติกรรม
ละลายพฤติกรรมใช่ครับ
อ๋อเรียกว่าได้ว่าเขาเห็นปุ๊บเขาขำก่อนเลย
ใช่
ใช่ใช่
เปิดรับเราเลย
ใช่
อ่า
ซึ่งทีเนี้ยก็ไม่รู้ว่าใครจะเริ่มก่อนนะครับใครเริ่มก่อนดีครับวิกเตอร์เริ่มก่อนไหม
ได้ดิ
โอเคครับ งั้นขอมอบเวทีให้น้องวิกเตอร์เริ่มก่อนเลยครับ
Let's go เป็นไงครับสนุกกันไหมครับวันนี้พวกเราจัดเพลงโซโล่มาจุกๆเลยนะครับผมสามเพลงซึ่งชาวบุรีรัมย์อาจจะยังไม่ไม่ทราบนะครับว่าพวกเรา PROXIE เนี่ยมีโปรเจกต์โซโล่นะครับผมเป็นเพลงเดี่ยวของแต่ละคนเลยใช่ทั้งหกคนเลยครับผมอ่ะไหนอ่ะของคุณก่อนก็ได้ครับของคุณชื่อเพลงชอบไหมเดี๋ยวลองบอกนะครับผมก็สามารถไปฟังได้เช่นเคยครับที่
ครบหกคน
PROXIE อ่ะคนต่อไปเลยโปรโมทเพลงหน่อยดีกว่า
ครับผมของผมชื่อเพลงว่าคนในใจ My Only One นะครับผมก็ฝากทุกคนฟังด้วยนะครับ
ครับของกรเป็นเพลงที่ร้องว่าโตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
ตืดตืดตืด
เพลงนี้ครับเพลงนี้อาจจะได้ยินมาผ่านๆแต่ว่าวันนี้เตรียมมาสามเพลงไว้รอบหน้าจะมาเล่น Someone Someday ให้ฟังครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจคุณพูดแฮชแท็กผิดหรือเปล่าก็คือมันคือแฮชแท็ก
อ่ะ
ตกไปคำหนึ่ง
PROXIE มาเยือนถิ่นบุรีรัมย์นะครับผมเพราะฉะนั้นทุกๆคนช่วยกันปั่นแฮชแท็กด้วยนะครับในปีหน้านะครับเราจะได้มาโชว์โซโล่
จริงครับ
ทั้งหกเพลงหรืออาจจะมีเพลงใหม่ของเดี่ยวแต่ละคนอุ๊ย
จริงครับ หรืออาจจะมี
spoil อีกแล้วเราอาจจะมีอะไร
พูดไม่ได้
อ่าอ่ะพี่คิมเมื่อกี้เพลงอะไรครับ
ไม่ได้อยากรู้ปีหน้าต้องมาแล้วฮะปีหน้า PROXIE นะครับผมบุรีรัมย์นะฮะ
ใช่ครับ
Love you
แล้วพี่คิมขายเพลงต่อหน่อยขายเพลงต่อหน่อยเมื่อกี้
ครับผมเพลงที่ทุกคนเพิ่งได้ฟังไปตะกี้นะครับมีชื่อเพลงว่าพร้อมจะไปนะครับผมทีม PROXIE นะครับก็ตอนนี้ไปฟังกันได้แล้วนะครับทาง YouTube ครับขอบคุณฮะ
ครับผมของนี้เป็นอาจจะเป็นนะครับผมก็สามารถฟังได้ที่ YouTube นะครับผมเพียงเพียงพิมพ์คำว่า เอ็นจปาดอาจจะเป็นนะครับขอบคุณครับ
ยากตรงอันเมื่อกี้อะ
รอรอรอครับ
อ่ะมาคนสุดท้ายฮะ
แล้วผมก็เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ครับ ก็เออเริ่มก่อน If I Could ครับ yeah เอ่อฟังได้ YouTube แล้วครับ แล้วก็ Streaming all platform ครับ ใน YouTube เกือบ หก ล้านแล้วครับ ฝากฟังนะครับขอบคุณมากครับ
เก่งมากครับน้องชาย
ขอบคุณครับ
อ่าแล้วก็ผมขอฝากงานอีกหนึ่งชิ้นได้ไหมครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษที่เพิ่งปล่อยวันนี้ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ
ยังไง
อันนี้มีชื่อโปรเจกต์ว่าเพลงละลายของน้องต้าอู่นะครับ แต่ว่ามีมีน้องกันนะฮะมีน้องไนซ์มีน้องจัง แล้วก็มีน้องเช่แล้วก็น้องอู่ครบห้าคนนะครับ ก็เป็นเพลงละลายแบบเท่ๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นิดนึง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 เขาจะเก็บลิขสิทธิ์
มาเขาจะสักสัก
เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนในหัวใจ ร้อนร้อน ลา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 
เออเอาประมาณนี้ประมาณนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ถ้าอยากดูเต็มๆไปดูได้ที่ไหนครับพี่กัน
ครับผมดูเพียงเพียงว่าละลายต้าอู่ก็ขึ้นแล้วครับผมทางช่อง One Music นะครับ ก็ฝากทุกคนไปช่วยกันชมด้วยนะฮะอันนี้เป็นโปรเจกต์แบบที่เกิดขึ้นที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับเป็นการรวมชลาลายทั้ง ห้า คนนะฮะก็ ไม่ไม่จริงเหรอครับ
ไม่คือเรียกว่าเป็นการรวมแบบว่าตัวป้าป๋าตัวพ่อของ T-Pop
ใช่ใช่ครับก็วันนี้ผมขออนุญาตปิดหมู่บ้านมาหมีหนึ่งวันนะครับ
เออ
ซึ่งเมื่อเช้าเรา sound check ก็มีแดดเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
แต่แดดเดียวที่ผมให้ทุกคนนั่นคือแดดดีเท่านั้นนะครับ ล้อเล่นนะครับ
โอเคครับ
มีอีกงานหนึ่ง
เราฝากโซโล่ไปแล้ว
มีงาน
ไปแล้ว
คุณมาแล้วเหรอ
มาแล้วผมมาแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่คือจะไม่กักเลยว่างั้น
ยังไง
ไม่กักแล้ว
อ่ามา
ที่เราจะฝากไม่ได้เลยนะครับ ก็คืองานนี้ครับบุรีรัมย์อะไร
อ๋อนึกว่าจะเล่นมุก
งานบุรีรัมย์สองพันยี่สิบห้าเขาอ่าบุรีรัมย์เขาดาวสองพันยี่สิบห้าครับ ขอเสียงให้บุรีรัมย์หน่อยครับ
Yes sir จะบอกว่างานนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มีคอนเสิร์ตแบบว่าศิลปินที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ แต่ว่ามีหลาย ๆ อย่างให้ทำกันมากๆมายทั้งการเดินช้อปปิ้ง เดินกินเต็มไป
การกิน
ถ่ายรูป
หมดและแน่นอนว่ายังเสริมสิริมงคลปิดทองฉัตรเก้าชั้นด้วยนะครับ พร้อมกันร่วมทำบุญนะครับ ให้โรงพยาบาลในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สาธุนะครับทุกคนสาธุครับ
สาธุครับสาธุด้วยครับ
ใช่
สาธุด้วยฮะ
แล้วผมก็ได้ยินว่าปีนี้เขามาในธีมของแบบว่า art toy ที่เป็นผลงานของ
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
คนไทยด้วยใช่ไหมฮะ
เจ๋งเลยเจ๋งเลย
มีไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์มีใครไปดูไดโนเสาร์ยังครับ
เอาดีนี่มีความรู้กัน
มีมีมีเมื่อกี้ไดโนเสาร์ตรงนู้นเนี่ยมีพันธุ์ที่พบเจอที่ประเทศไทยนะครับ ชื่อว่าภูเวนโกซอรัสซิริทอนเน่นะครับ
นี่
ก็อยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้นนะครับ ผมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก่อนนะครับ กินพืชเป็นอาหารนะครับ ผมสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับ
นี่
ครับ
ชอบไหมครับผู้ชายข้างไดโนเสาร์
อ๋อนึกว่าจะมีมุกต่อ
หมดแล้ว
หมดแล้วคิดไม่ทัน
ผมกำลังดูอยู่
เก๊กเลย เก๊กเลยเมื่อกี้
คืออองลีอะแบบว่า
ขอโทษเจอครั้งหน้าเอาใหม่
ปรารถนาที่จะไม่มีมัมหมี่มาตลอด แต่ว่าสิ่งเมื่อกี้ คืออยากซื้อไดโนเสาร์เป็นของเล่นให้
ซื้อไอ้นั่นสมุดสมุดเลยนะสมุดเอาทำความรู้จักไดโนเสาร์
เขารู้จักไดโนเสาร์รอบโลก
Pop up pop up หนังสือ pop up
โอเคโอเค
อะไรนะครับ
หนังสือ pop
อะไรนะครับ
อะไรเดี๋ยวพูดเองทำเอง
ผมชอบเขาที่แบบพูดแล้วไม่มีใครเข้าใจหรืออะไรทั้งนั้นเลยผมแบบแบบพยายามมีส่วนร่วมที่สุดในงานนี้
โอเค
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่
เราเล่นเราเล่นใจเย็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 นวันนี้วันนี้ไม่ได้มี
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
session นี้
ไม่มี session นี้
วันนี้ไม่มี session นี้ วันนี้จะมีแต่ความสุขและความรักที่มอบให้กับทุกคนเท่านั้น
ครับผมแน่นอนเพราะความรักเนี่ยมันก็เหมือนกับความคลั่งรัก
อ่า
ความคลั่งรักเนี่ยเวลาเรารักใครเนี่ยแค่มองตามันก็รักแล้ว
นี่มันเป็นไปได้ไงเนี่ย
แล้วมันเป็นไปได้ไง
เป็นไปได้ไง ทุกคนครับเพลงนี้ร้องไม่ยากเดี๋ยวจะเรียกว่าสอนก่อน มันจะร้องว่า สุดจะคลั่งคลั่งคลั่ง
Crazy love ครับ Crazy love เธอโคตรบางบางบาง
เธอโคตร มองกี่ครั้งใจเธอรับเปิดเนี่ยมันเป็น
โดนยัง
เออขอบคุณที่ช่วยสอนพวกเรา PROXIE นะครับ
ขอบคุณนะครับร้องยากอยู่นะเอาจริง
ขอบคุณครับมากนะฮะ
ๆ ถ้าพร้อมแล้วไปคลั่งรัก
ใช่
ครับเอาละฮะพวกเราเอ่มมาบุรีรัมย์ทั้งทีครับครั้งแรกก็อยากจะขอเก็บภาพบรรยากาศนี้กับทุกคนหน่อยได้ไหมฮะ
กันเลยครับ
ทุกคนเลยนะ
ชาวบุรีรัมย์ทุกคนนะครับ สามารถติดตามพวกเรา PROXIE ได้ที่โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมเพียงพิมพ์ว่า PROXIE นะครับผมถ้าชอบ follow Instagram ก็ไปดูที่ ไอ จี หลักของ PROXIE แล้วก็ไปกดตรง following ได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ฝากงานบุรีรัมย์เขาดาวสองพันยี่สิบห้าอีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับ จะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปทั้งหมด เก้า วันนะครับ ผมก็ขอบคุณทางบุรีรัมย์อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับ ให้มีโอกาสได้มาเจอแฟนๆชาวบุรีรัมย์ครั้งแรกนะครับ หวังว่าครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับ เราคงจะได้เจอกันต่อๆไปทุกๆปีนะครับ
เพราะฉะนั้น แฮชแท็ก PROXIE มาเยือนถิ่นบุรีรัมย์นะครับ
เอ้ยเราอวยพรให้แฟนๆก่อนเลยไหมฮะแบบ
เอาสิครับได้
อ่ะมาปาปีใหม่
ใกล้เทศกาลคริสต์มาสบวกปีใหม่พอดีนะ
ครับ
จริงฮะ
ครับก็สำหรับพวกเรานะครับ ก็ขออนุญาต Happy New Year ทุกคนนะครับ ผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนก็ขับขี่รถยนต์ปลอดภัยนะครับ ไม่รู้ไปไหนก็เนี่ยครับมาเที่ยวงานบุรีรัมย์เขาดาวสองพันยี่สิบห้าได้เต็มๆตลอด เก้า วันเลยนะครับ ผมก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ
ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับผมเงินทองไหลมาเทมานะครับ
Merry Christmas and Happy New Year นะครับ
อ่ะเพลงสุดท้ายเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องหน่อยยังไง น้องอองน้องวิกน้องอองน้องวิกช่วยกัน
ใช่ รู้เลยเหรอ
อ่ะน้องวิกวอร์มหน่อย
นะครับ
ว่าฉันเป็นคน เฮ้ย
ได้นะ
ดังกว่านี้ จะอยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่ไหน
พูดไม่เยอะแต่คนฉันพูดไม่เยอะเฮ้ย
พูดแค่นั้นแต่คนแค่นี้จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า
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 ว่าไง
คุณไม่เก่งได้
เขาบอกเกรงใจน้องกร
นี่คือคนไม่คุยเวอร์ชัน original นะครับ
อย่าลืมไปฟัง original ล้างหูกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณมากครับผ
ขอบคุณครับ
ม
ขอบคุณบุรีรัมย์ครับ
ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันใหม่
Love you
โชคดีนะครับ
Love you all the way อะ
ขอบคุณครับ เจอกันครับอ่ะเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านกันพวกเรา
ปกติเราเท่นะ
อะไรนะเราอะไรนะเราอะไร
เท่
ปกติ
นะ
เราอะไรนะ
เราอะไรบ้างนะ
ปกติเราเท่ เราหล่อ
อ๋อ
เราสุขุม เราเล่นเราเล่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Happy New Year ครับ
มีความสุขมากๆนะครับมีความสุขมากๆนะฮะ
เจอกันครับเจอกันครับ